เฮ้ย อยากให้บอสกับโนอึลเล่าว่าอะไรที่อีกฝ่ายทำให้เราแล้วเรารู้สึกประทับใจกับสิ่งนี้มากๆเลย
อื
ขอบคุณค่ะ
ม
อืม จริงมันเยอะอยู่นะ
อะไร อะไรนะ
เยอะ
อะไร
อะไรที่แบบว่าอีกฝ่ายทำให้แล้วทำให้แบบเราอะรู้สึกประทับใจ
อ๋อคือประทับใจอะไรในตัวของอีกฝ่ายหนึ่ง
ใช่ เวลาเขาทำอะไรให้อะไร
อืม ผมตอบก่อน
อ่าจริงๆมันมีเยอะมากๆเลยครับตั้งแต่แบบเจอกันมาเนาะแต่ว่าประทับใจมากๆเลยก็
อืม
วาเลนไทน์ปีที่แล้วแล้วกันครับผมเพราะว่าผมอะไม่เคยมีผู้ชายคนไหนให้ดอกกุหลาบเลยนะในชีวิตอะอืมใช่แล้วเป็นครั้งแรกที่แบบได้รับดอกกุหลาบแล้วเป็นแบบคือเราตอนนั้นเราก็เพิ่งเจอกันด้วยใช่ไหม
อุ้ย อื ม ใช
แล้วแบบเอออยู่ๆก็แบบมาเซอร์ไพรส์อยู่ๆก็แบบมาแบบแกล้งๆแบบว่าเฮ้ยไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะแล้วก็เดินออกจากห้องน้ำมาแล้วก็แบบอืมเอาดอกกุหลาบมาให้อะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
่ อื ม แล้วให้ไม่ได้หรอ
แบบก็ไม่ว่าไม่นึกว่าจะให้ไงเพิ่งรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย
ให้ไม่ได้หรอ ก็เหมือนคือตอนนั้นที่ให้เนี่ยก็เหมือนแบบสื่อแบบสื่อถึงความรักแหละเพราะว่าเหมือนแบบพอรู้ว่าเราเนี่ยจะต้องแบบต้องอยู่ด้วยกันต้องทำงานด้วยกันต้องเป็น partner ที่ดีต่อกันต้องแบบต้องใช้ชีวิตด้วยกันน่ะแล้วก็
อืม
แบบว่าให้เป็นสื่อแทนใจว่าโอเคสู้ไปด้วยกันอะไรอย่างนี้นะครับผมจับมือไปด้วยกันนะครับผม
อืม อืม แล้วคุณล่ะ
โอเค เดี๋ยวผมลืมตอบคำถาม
ใช่
อะไรที่อีกฝ่ายเขาประทับใจใช่ไหมน่าจะเป็นในเรื่องของ เวลาที่เขา อ่า ให้กำลังใจ พูดให้กำลังใจละกันอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่เคยพูดนะว่าแบบเวลา <coughs> เวลาผมเจอปัญหาหรือว่าเครียดกับอะไรเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเป็นไรเล่าให้ฟังได้นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
ก็คือเหมือนแบบก็เป็นคนที่อยู่ข้างๆตลอดเวลาที่จะมีเจอปัญหาหรือว่าทำอะไรแบบ มีเรื่องเครียดอะไรเงี้ยเขาก็จะอยู่ข้างๆเราก็ประทับใจในตรงนี้ของเขาครับ
อืม